เอาละสิ ตามข่าวนี้แล้วขนลุกซู่กับอัปเดตทีมชาติไทย U17 ปีโคตรเอาส่องปรัชญา Talent ID เพิ่มเติม ถ้าทำแบบนี้อนาคตมีโอกาสเจอนิวชนาธิปอีก 10 คนเป็นไปได้ยังไง พร้อมกับติดตามเกาะติดเป้าหมายของการสร้างทีมชาติไทยที่แท้จริงในอนาคต และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวที่อัปเดต แล้วทำให้ผมรู้สึกถึงความกระหายและความทะเยอทะยานได้สุดๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับอัปเดตข่าวของทีมชาติไทยชุด U17 ปีนะครับที่ มีการวางแผนนะครับแล้วก็พูดคุยถึงการเข้าแคมป์ถึง 4 ครั้ง ก่อนลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย เล่ากันแบบนี้ก่อนครับว่าวันนี้เนี่ยมีคนถามผมเยอะมากนะครับว่า ทำไมทีมชาติไทย U17 ปีที่เป็นรองแชมป์อาเซียนนะครับแต่ feeling เนี่ยมันกลับแตกต่างกับทีมชาติไทย U20 ปีที่เป็นรองแชมป์อาเซียนทั้งที่ก็ศักดิ์ศรีคล้ายๆกันอะไรทำนองเนี้ย คือผมเล่าแบบนี้นะครับว่ามันอาจจะเป็นด้วยความคาดหวังด้วยครับเพราะว่าทีม U20 ปีเราเนี่ยมีการเตรียมทีมกันนานนะครับแล้วก็มีความคาดหวังสูงกับโปรเจกต์ที่เฮ้ยมันมีการวาง story วางไทม์ไลน์ไว้อย่างชัดเจนซึ่งความคาดหวังหลายๆอย่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สุขสมหวังอย่างที่เราตั้งใจนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่า เราเป็นคนไทยเนี่ยเราก็ต้องให้ทีมฟุตบอลชุดนั้นๆเนี่ยเดินหน้าต่อไป แต่สำหรับมุมผมเนี่ยกลับชอบ way ของทีมชาติไทย U17 ปี และก็ไม่ใช่เพราะว่าทีม U17 ปีเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้การดูแลของสมาคมนะครับอย่างที่แบบใครๆเขาแบบอยากจะดึงกลับมาเลยนะหรือว่า ชอบ U17 ปีพอเล่นบอลเร้าใจนะเลี้ยงลุยอะไรอย่างนี้หรือชอบที่มีโค้ชไทยอย่างเซอร์เด็ดเจเด็ดมีลาภอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ ผมมองว่าทีม U17 ไทยเนี่ยนะครับทำงาน โดยอิงจากสถานการณ์ของโลกฟุตบอลณปัจจุบันนะครับ และที่สำคัญผมเป็นคนชอบปรัชญาหรือวิทยาการสมัยใหม่นะครับเข้ามาบูรณาการวงการฟุตบอลไทยนะครับโดยเฉพาะโครงการ Talent ID ที่สมาคมเนี่ยทำงานร่วมกับฟีฟ่านะครับโครงการนี้มันดีมากๆนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับมีอัปเดตว่าเขามีการประชุมหารือกันนะครับทั้งตัวของอุปนายกสมาคมสภากรรมการผู้จัดการทีมนะครับรวมไปถึงสภากรรมการที่สำคัญแถมยังมีผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนคือเห็นภาพชัดว่า ทีมงานเขาเยอะแล้วแต่ละคนเนี่ย ก็เป็นทั้งอดีตนักฟุตบอลนะครับหรือเป็นคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการฟุตบอลนะครับคือกินนอนอยู่กับฟุตบอลเติบโตมาในเส้นทางของฟุตบอลจริงๆนะครับมันก็เลยอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าบอลไทยอ่ะมันจะไม่หลงทางแน่ถ้าอยู่ในเวนี้ ประกอบกับนะครับ การออกมาเปิดเผยปรัชญาของ Talent ID ที่ทำให้ผมเนี่ยถึงบางอ้อมากยิ่งขึ้นถึงขั้นขนลุกซู่เลยนะว่าTalent ID นี่แหละมันคือสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ย นะครับสัมผัสได้ทันทีว่า เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีม U17 ปีมีเสน่ห์นะครับ คือโครงการ Talent ID เนี่ยเขามีการเปิดเผยแผนงานคือการพยายามคัดเลือกผู้เล่น ซึ่งอยู่ในฐานข้อมูลจากโครงการ Talent ID นะครับ หรือผู้เล่นที่ไม่อยู่ในระบบในปัจจุบันเนี่ย พยายามสอดส่อง แล้วก็พยายามไปเฟ้นหาเพิ่มเติมเอามาใส่ระบบ แล้วเข้ามาทดสอบตามแผนการ ซึ่งการเลือกนักเตะเนี่ยต้องเลือกนักเตะที่ดีที่สุดและต้องเป็นนักเตะที่ดีที่สุดและต้องเปิดกว้างสำหรับทุกคนในการทำหน้าที่ให้กับทีมชาติ เพื่อสร้างชื่อเสียง และสิ่งสำคัญมันต้องมีข้อมูลนะครับมีหลักฐานว่านักเตะคนนั้นมีคุณสมบัติเพียงพอต่อณ ห้วงเวลาตรงนั้นด้วยกับการเข้ามาติดทีมชาติแค่ข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยผมพูดได้เลยนะคุณผู้ชมว่า อันนี้แหละ คือคีย์หลักคีย์สำคัญ ของทีมชาตินะครับไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยอ่ะ ทีมชาติทั่วโลกเขาก็ทำกันแบบนี้นะครับ เพราะผมเชื่ออยู่อย่างพอดูฟุตบอลไปนานๆเนี่ย ผมไม่เชื่อในเรื่องของการที่ ทีมฟุตบอลชุดนั้นจะเป็นชุดที่ดีที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย นักเตะแต่ละคนก็ จะมีการเติบโตในแง่ของฝีเท้าที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็พัฒนาฝีเท้าที่แตกต่างกันอายุอานามปัจจัยความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ถือว่าเป็นตัวที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งแน่นอน พออายุ17 ปีเนี่ยเขามีการออกมาบอกแบบนี้ว่าเขายังดำเนินการไม่ได้หยุดแค่นี้นะยังมีการพยายามเฟ้นหาผู้เล่นคนใหม่ๆเข้ามาสู่ระบบอีกเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมนึกถึงนะครับวงการฟุตบอลไทยในช่วงที่ผมเริ่มทำข่าวใหม่ๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเคสหนึ่งที่น่าจะหยิบยกตัวอย่างเข้ามาได้อย่างง่ายดายที่สุดก็คือในเคสของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ก่อนขึ้นมาเป็นกำลังหลักสำคัญนะครับของทีมชาติไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมา แล้วกลายเป็นนักเตะชนิดที่เรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคนไทยนะครับแล้วก็ไปเล่นในญี่ปุ่นจนได้รับการยอมรับในฝีไม้ลายมือในฝีเท้าเนี่ย ชนาธิปเองก็ไม่ได้อยู่ในระบบของทีมชาตินะครับตั้งแต่ 13 16 17 เลยอะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าอุปสรรคของชนาธิปในช่วงวัยตอนนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของร่างกายนะครับการอาจที่จะไม่ได้รับการยอมรับนะครับจากบรรดาโค้ชในยุคนั้นที่มองว่าตัวเขาเล็กไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับกว่าที่ชนาธิปจะได้มาเล่นในทีมชาติแบบจริงๆจังๆเนี่ย ต้องรอจนช่วงพีคของการเล่นนะครับนะพอนับเข้าสู่ วัย 18 ปีแล้วเข้ามาติดทีมชาติไทยชุด U19 เนี่ย ชนาธิปก็เริ่มที่จะฉายแสงแล้วกลายเป็นผู้เล่นที่โอ้โหยกระดับในช่วงเวลานั้นได้อย่างรวดเร็วนะครับที่ผมยกตัวอย่างของชนาธิปขึ้นมาเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าการที่ทีมฟุตบอลทีมนั้นเนี่ยหยุดนิ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการค้นหานักเตะใหม่ๆเข้ามาผ่านระบบที่มันเป็นสากลอะยุคนั้นชนาธิปก็ไม่ได้ผ่านระบบสากลนะเพียงแต่ว่าโอกาสดีนะครับน้าช่วยเห็นเฮ้ยเด็กคนนี้เล่นได้นะเล่นฟุตบอลนักเรียนได้ดีมากนะครับเล่นกับ พาณิชย์ราชดำเนินได้โอเคนะครับคว้าแชมป์ระดับสถาบันได้นะเรียกว่าโอ้โห โดดเด่นขึ้นมาเลยอะนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์ด้วยซ้ำที่ผมยกตัวอย่างของชนาธิปขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นอะไรบางอย่างว่าการทำงานของทีมชาติมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันจะไม่มีนักเตะคนไหนที่ติดทีมชาติขึ้นมาแล้วมันจะเก่งตลอดไปทุกอย่างมันจะมีความเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติซึ่งระบบ Talent ID เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมที่ผมมองว่ามันเป็นการไม่ฝืนธรรมชาตินะครับมันเป็นการค้นหานะครับภายใต้โครงสร้างที่ดีมากนะมีโค้ชมีผู้อำนวยการมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถในวงการฟุตบอล นั่งดูแล้วก็ คอย control นะครับให้มันเป็นไปตามทิศทางที่ถูกต้องนะครับมันก็ไม่แปลกเลยที่ ถ้าเรายังคงดำเนินการอย่างนี้นะครับในชุด U17 ทำได้ต่อเนื่องนะทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยๆเค้นมาเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าเราจะเจอนักเตะดีๆหลายคนเลยนะครับมีนิวชนาธิปเป็น10คนอะอยู่ในตลาดเพราะว่าผมยังเชื่ออยู่ว่ามันยังมีนักเตะที่มันเก่งๆแต่ว่ายังไม่ได้ ถูกสปอตไลท์หรือว่าถูกไปค้นพบอะอยู่ในตลาดเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกอุ่นใจว่า อย่างน้อยทีม U17 เนี่ย ยังมีปรัชญาที่แข็งแกร่งนะแล้วก็มีการทำงานที่แข็งแรงอยู่นะครับเพราะก็อย่างที่เรารู้เราทราบเลยว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลไทยอยากรู้สุดๆก็คือ แผนงานโดยเฉพาะ ผมว่าทีมระดับเยาวชนน่ะมันวางแผนง่ายนะครับมันไม่มีรายละเอียดเยอะเพราะว่า ทีม U17 เองเนี่ยก็เริ่มมีสังกัดแล้วนะครับแต่ถ้าพูดถึงขึ้นไปแบบ U19 U23 เนี่ย คือมันมีสังกัดแบบ 100% นะครับดังนั้นเนี่ยโครงสร้างที่สำคัญนะครับแล้วมันจะกลายเป็นรากเลยก็คือ U17 นี่แหละ แล้วยิ่งได้เห็นแผนการเก็บตัวที่เขาบอกว่าตามแผนงานคือไทยเราเนี่ยจะมีการเก็บตัว1ครั้งเป็นเวลา7วันเพื่อทดสอบนักเตะหน้าใหม่แล้วก็หน้าเก่าเข้ามาร่วมกันแล้วก็มีการอุ่นเครื่อง2นัดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดือนกันยายนนะครับก็จะเก็บตัว2ครั้งนะครับครั้งละ1สัปดาห์รวมเป็น14วันเพื่อคัดเลือกและสร้างสมรรถภาพพร้อมกับโจทย์ให้กับนักกีฬาแล้วก็เดือนตุลาเนี่ยก็จะเข้า เก็บตัวนะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับแล้วต่อเนื่องไปจนถึงการแข่งขันในช่วงปลายเดือน อันนี้แหละผมชอบ เพราะว่าก็อย่างที่บอก U17 เนี่ยอาจจะมีสังกัดแล้วบางคนหรือบางคนก็มีสังกัดไปแล้วแหละ แต่ว่าการที่จะเรียกตัวมันง่ายไงแล้วมันเป็นบอลระบบที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วพอยิ่งได้เห็นความตั้งอกตั้งใจแบบนี้นะผมเองผมสนับสนุนเลยผมอยากเห็นทีมชุดนี้ ถูกต่อยอดแล้วส่งผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเพราะผมชอบอยู่อย่างหนึ่ง ทีมเซตเนี้ยนะทีมชุด U17 เซตเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะให้คุณค่าและก็ให้ความสำคัญกับ คนไทยด้วยกันด้วย ซึ่งผมว่าไม่ค่อยเห็นช่วงหลังๆนานๆทีนะที่จะได้เห็นบุคลากรนะครับในทีมงานนะครับที่ เอาเทคโนโลยีนะครับเอาวิถีจากโลกตะวันตกมาใช้ ภายใต้การจัดการบริหารของ บุคลากรที่เป็นคนไทยอ่ะ มันเจ๋งจริงคุณผู้ชมเพราะว่า อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมต้องการนะครับหลายคนอาจจะไปบอกว่าเฮ้ยโค้ชฝรั่งดีกว่าไหมแต่สำหรับผมอ่ะ คนไทยก็ได้แต่แค่ทำงานแบบบูรณาการนะครับไม่หัวโบราณนะครับเอาเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยแล้วเห็นรายชื่อแต่ละคนเนี่ย ต่างก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับอย่างเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนอย่างเงี้ยอย่างโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขอย่างเงี้ยอย่างเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภเนี่ย นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับผู้จัดการทีมอย่างคุณอนุรุตนาคาสาย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนในวงการฟุตบอลทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยพอเห็นข่าวเนี้ยแล้วผมรู้สึก อย่างน้อยนะครับในช่วงเวลาที่เราเห็นอะไรบางอย่างที่ อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแหละแต่ว่าพอเห็นทีม U17 ชุดนี้ทำงานเนี่ยมันก็ทำให้เราอุ่นใจได้มากพอสมควรแล้วที่สำคัญนะเป้าหมายของทีมชุดนี้มันโคตรดีนะครับเพราะว่า ไม่ได้แบบฝันแบบเฮ้ย จะต้องแบบเอาจากอาเซียนก่อนชุดนี้เขาฝันไป ฟุตบอลเยาวชนโลกให้ได้เลยนะครับ มันก็เลยกลายว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่า อย่างน้อยยังแบบยังฝันไกลเว้ย แม้ว่าหลายคนบอกโอ้โหมันยากมากอะไรทำนองเนี้ยแต่ก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะครับเพียงแค่เราฝันให้ไกลไปให้ถึงในสถานการณ์ที่วันนี้เนี่ยผมเริ่มคิดว่า บอลลีกบ้านเราเนี่ย เริ่มที่จะ ไม่กล้าที่จะฝันไปไกลแล้วนะครับวันนี้เนี่ย การได้สิทธิ์ไปเล่นถ้วยเอเชียก็ดูจะเป็นการแบบฝันเกินตัวแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายสโมสรที่ไปเล่น บอลถ้วยระดับเอเชียถ้วยใหญ่ก็จะเริ่มรู้แล้วว่าโหมันยากเว้ยการต้องไปเบียดไปสู้กับทีมจากญี่ปุ่นหรือเกาหลีแถมถ้าผ่านไปได้ก็ต้องเจอกับทีมตะวันออกกลางที่วันนี้ต่างมีเงินถุงเงินถังผมไม่อยากให้มองแบบนั้นผมอยากให้มองถึง ความกล้าได้กล้าเสียนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีทัวร์นาเมนต์ สโมสรชิงแชมป์อาเซียนเข้ามาช้อปปี้คัพใช่ ผมไม่อยากให้ไปโฟกัสว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องได้แชมป์ช้อปปี้คัพเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มองว่า เป้าหมายหลักของเราคือการไปในฟุตบอลโลกให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะวิ่งไม่ว่าจะคลานไม่ว่าจะเดินเนี่ยมันก็ต้องไปให้ได้นะครับแต่อย่างที่บอกเลยว่าถ้าความตั้งใจเนี่ยมันตรงกันนะครับมันเห็นด้วยกันระบบของฟุตบอลเนี่ยมันก็จะไปด้วยกันเหมือนกันนะซึ่งอันนี้ ผมบอกได้เลยครับว่าน่าจับตามองสุดๆเลยแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากทำมากๆเพราะว่า อย่างที่เรารู้เราทราบแหละช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยโอ้โหคอนเทนต์เกี่ยวกับบอลไทยเนี่ยยิ่งดูก็ยิ่งแบบ เบื่อๆเลยเหี่ยใจอะแต่พอมาเห็นข่าวของทีม U17 ไทยซึ่งเป็นทีมที่ผมชอบอยู่แล้วด้วยก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่า แบบนี้แหละสุดยอดของจริงนะครับไม่ใช่แค่ U17 นะ U20 ผมก็ตามนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกทีมคือทีมชาติไทย ชุดใหญ่ก็ต้องติดตามชุดเล็กก็ต้องติดตามแต่ผมอะ ดูบอลในโลกของความเป็นจริงในพื้นฐานของความเป็นจริง คือถ้าในอนาคตอีก10ปีข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราจะไปแข่งขันในฟุตบอลโลกจริงๆนะครับ ผมเชื่อว่า มันก็ต้องเริ่มจากทีมเด็กนี้ก่อนนะครับถ้าเราไปชิงแชมป์โลกได้จริง แล้วเราต่อยอดซ้ำไปชิงแชมป์โลก U20 อีกนะครับแล้วไปโอลิมปิกอีกเนี่ย ผมพูดได้เลยครับว่ายังไง ฟุตบอลโลกมันก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมหรอกถ้าไปถึงจุดนั้นได้นะครับ มันคงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าถ้าเด็กไม่เคยไปฟุตบอลโลกเลยแล้วอยู่ดีๆชุดใหญ่ไปฟุตบอลโลกเนี่ย มันก็อีกอารมณ์หนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆสร้างค่อยๆลุ้นกันค่อยๆให้กำลังใจทีมงานว่ากันไปทีละ step นะครับส่วน U20 อาจจะวิพากษ์วิจารณ์แรงไปหน่อยก่อนหน้านี้แต่ก็พูดด้วยใจที่อยากให้มันพัฒนานะครับไปด้วยกันนะครับอะไรที่มัน เห็นแล้วไม่ชอบมาพากลนะครับในฐานะที่เราเป็นคนดูฟุตบอลเป็นแฟนบอลเป็นสื่อมวลชนมันก็ต้องมีการสะกิดนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันไปในทิศทางที่บวกมากยิ่งขึ้นนี่คือจุดยืนของผมนะผมยืนยันแบบนี้อย่างชัดเจนก็เดี๋ยวมาจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยนะ คลิปคอนเทนต์ตัวนี้ เข้มข้นหน่อยนะครับ นานๆได้กลับมาพูดถึงทีมชาติสักทีพูดถึงทีมชาติทีไรมีความสุขตลอดอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงจุดนี้คิดเห็นยังไงจัดหนักจัดเต็มกันผ่านช่องคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ